แต่ในส้มแบบเต็มๆนะครับมือนี้ เปลี่ยนซิลิโคน ซี พี ยู ถอดพัดลมออก ห่วย ก็ออกล่ะ ถอดออกแล้ว หมุนไขควงออก ไขควงหมุนน็อตออกเลย คลายออกคลายออกทุกตัว ค่อยๆคลายออกทุกตัวให้มันขึ้นพร้อมกัน ไปเลย คลายออกให้สุด ให้ดังกิ๊ก อืม จึบ นี่ ทำความสะอาดปะนี่ เอา ให้ดูแบบเต็มๆว่าง หาที่ขูดออกเลย อืม หาที่ขูดออก เดี๋ยวแต่พยาหาแบบใดแล้วครับ เอาขูดออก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  ขูดออกให้เบิดเลย นี่ เอา เราไปเป่า ปลาทิม เราจะไปเป่าข้างนอกด้วยบัดนี้ เอา อันนี้ก็เหมือนกัน ขูดออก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  นี่ หาบัตรเก่าๆที่ไม่ได้ใช้แล้ว ที่ไม่ได้ใช้อะ ขูดออกขูดออกให้เบิดเลย จืบแบบนี้ ขูดออกให้ละเอียด อืม จึ๊บ ใกล้เสร็จแล้ว มา เติมซิลิโคนลงไป แล้วแต่ยี่ห้อไผมัน ยี่ห้อไผมันเด้อ อันนี้ยี่ห้อหยังนี่ บ่รู้ยี่ห้อหยัง แต่ใช้เป็นประจำอย่างดี เติมลงไป นี่ บ่ใส่เยอะ เผื่อไว้ เอาเดี๋ยวไปเป่าฝุ่นเครื่องแป๊บนึงเด้อบัดนี้เด้อทุกคน เอาโอเค เดี๋ยวมาต่อนะครับ เป่าฝุ่นมาเรียบร้อย ใส่ปิง ใส่ปิง เจืบ ค่อยๆวางลงที่เดิม จึบ จึบ อืม อ่ะ ให้ตรงน็อต หมุนลงไปเลย ตืบ หมุนค่อยๆไหลมา ให้มันลงพร้อมกันทุกตัว ชึบ ลงไปเลย ลงไปเลย นี่ ชึบ จึ๊บ ตึงมือกับพ่อ เอาตึงมือกับพ่อ ตึงมือพ่อ เสียบปลั๊กที่เดิม เอาม้วนไว้ก็ได้นี่ ม้วนไว้ จึ๊บ นี่ เสียบลงไป ที่เดิม จึ๊บ เรียบร้อย ลง เป๊ะ เอา บัดนี้ ดูเครื่อง ใส่ เอ็ม ทู ด้วย เครื่องนี้ เห็นไหม นู่น นี่ เอ็ม ทู เอ็ม ทู SATA ธรรมดา เอา วันนี้พอแค่นี้จะไปทำความสะอาดเครื่องแล้วก็จะลง Windows ส่งงานลูกค้าแล้ว สวัสดีทุกคน